สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาพาทีชั้นป.2 อธิบายงานในแบบฝึกทักษะเรื่องใจหายนะคะ นักเรียนนะคะ อ่ะ มาเริ่มเลยนะคะ นักเรียนนำหนังสือทักษะภาษานะคะ เล่มสีชมพูนะคะ ที่มันเป็นแบบฝึกหัด นักเรียนคุ้นเคยดี นักเรียนเคยทำเรื่องน้ำใสไปแล้วเล่มนั้นเองนะคะ ที่นักเรียนเปิดหน้าถัดไปคือหน้า 12 นักเรียนจะเจอเรื่อง อะไรอะ ใจหายนะคะ ข้อ 3 นักเรียนอ่านคำสั่งก่อนนะคะ เลือกคำตอบจากคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อ 1 เล็ก ในภาพมีใครบ้าง ตอบในภาพมีจุดๆๆนักเรียนดูรูปก่อน มีอะไรบ้าง ก็มีเพื่อนเด็กกับเพื่อนช้าง หนูก็ใช้คำว่าเพื่อนเด็กกับเพื่อนช้างเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้อง ตอนนี้ช่องว่างของนักเรียนจะสวยงามกว่าของครู ของครูเนี่ยนะคะ มันเป็นหนังสือเล่มเก่าได้รับการตรวจแล้ว ก็เลยจะมีคำเฉลยของเพื่อนอยู่ ครูก็เลยเอาสีชมพูมาแปะไว้นั่นเองนะคะ ช้างและคนกำลังทำอะไรอยู่ ที่ไหน ตอบช้างและคนกำลัง เขาทำอะไรกันอยู่คะ นักเรียนนำคำข้างบนมาเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้อง ทำข้อ 3 ข้อ 4 ด้วยนะคะ ต่อไปดูข้อ 4 ใหญ่ค่ะ เขียนคำให้ตรงกับคำอ่าน บ่อทราย อธิบาย ดินถล่ม พยักหน้า ริมตลิ่ง คำเหล่านี้นะคะ มันยังไม่ถูกต้อง นักเรียนไปดูในบทเรื่องใจหาย แล้วนักเรียนก็เขียนบ่อทรายให้ถูกต้อง อธิบาย ดินถล่ม พยักหน้า ริมตลิ่ง เขียนให้ตรงกับคำศัพท์นะคะ ข้อ 5 เติมคำที่ผสมด้วยสระเอียในกลีบดอกไม้ให้ถูกต้อง สระเอียมีอะไรบ้างที่เติมลงไปแล้วได้ความหมาย ยกตัวอย่างเช่น ปอเอียเปีย สอเอียเสีย แบบนี้นักเรียนก็จะได้อยู่2คำแล้วนะคะ ข้อที่ 6 เลือกคำที่เหมาะสมเติมลงไปในช่องว่างและฝึกอ่านค่ะ ข้อที่ 1 คนอ่อนเพลียเพราะจุดๆๆเหงื่อ สุนัขจุดๆๆแผลเพราะบาดเจ็บ นักเรียนเลือกคำว่าเลียหรือเสียในวงเล็บมาเติมให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างข้อ 1 เช่น คนอ่อนเพลียเพราะเสียเหงื่อ สุนัขเลียแผลเพราะบาดเจ็บ ปิ้งปอง ถูกต้องนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นักเรียนลองลงมือทำด้วยตนเองนะคะ จบแล้วจ้า นี่คือภาษาไทยในอาทิตย์นี้นะคะ สำหรับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ